พระเจ้านะครับสำหรับเช้าวันนี้ที่เรามีโอกาสได้มานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับพระเจ้าผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ ของตัวของเรานะครับเราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับ พระเจ้าเราไม่สมบูรณ์แต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสมบูรณ์ในชีวิตของเรานะครับเราขอบคุณพระเจ้า ในเช้าวันนี้เรามีโอกาสได้เรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับในพระธรรมวิวรณ์บทที่สามนะครับวิวรณ์บทที่สาม เป็นเรื่องของการสำแดงนะครับของพระเยซูคริสต์เจ้าที่ท่านที่พระองค์นะครับสำแดงแก่ยอห์นผู้รับใช้ของพระองค์นะครับเพื่อที่จะส่งไปยังคริสตจักรของพระเจ้าส่งไปยังข่าว ส่งข่าวสารไปยังคริสตจักรของพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงทอดพระเนตรและพระองค์ทรงนะครับดำเนินอยู่ท่ามกลางคริสตจักรของพระเจ้า นะครับแม้ว่า เราจะมองพระองค์ไม่เห็นด้วยตาของเราในเวลานี้นะครับในเวลาที่ยอห์นได้บันทึกพระวจนะของพระเจ้าก็เป็นหลังจากที่พระเยซูคริสต์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ผู้เชื่อก็ได้ มีอยู่ร่วมกันนะครับในคริสตจักรของพระเจ้า นะครับเขาเหล่านั้นก็ไม่ได้เห็นพระเยซูคริสต์เจ้าในเวลานั้นแต่ว่าพระเยซูคริสต์เจ้ากำลังบอกกับคริสตจักรของพระองค์ในเวลานั้นและเวลานี้เช่นเดียวกันว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงดำเนินอยู่นะครับกับคริสตจักรของพระเจ้าอยู่กับคนของพระเจ้าและพระองค์ทรงเห็นนะครับการประพฤติของเราการดำเนินชีวิตของเราความยากลำบากของเราสถานการณ์ต่างๆที่เรากำลังเผชิญอยู่ผู้เชื่อในเวลานั้นก็มีความยากลำบากนะครับถูกกดขี่ข่มเหงในหลายๆด้านนะครับทั้งในเรื่องของการเมืองนะจากเรื่องของการเมืองก็ดีเรื่องของศาสนาก็ดีนะครับที่เข้ามามีความเชื่อดั้งเดิมนะครับที่อาจจะเข้ามาแล้วก็ข่มขู่ แล้วก็ข่มเหง ผู้เชื่อในเวลานั้นนะครับแต่พระเยซูคริสต์เจ้าก็บอกกับนะครับคริสตจักรของพระองค์ว่าพระองค์ทรงเห็นพระองค์ทรงรู้นะครับว่าเราเป็นอย่างไรและพระองค์ทรงเห็นนะครับมากไปกว่าภายนอกนะครับที่คนได้เห็นด้วยเช่นเดียวกันแต่พระองค์มองเห็นภายในนะครับเมื่อวานนี้เราได้เห็นนะครับการ ได้เรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าว่าพระเยซูเห็นในคริสตจักรของพระองค์นะครับสี่แห่งอย่างไรบ้างคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัสที่เมืองสเมอร์นาที่เมืองเปอร์กามัมและก็ที่เมืองทิยาทิรานะครับเราได้เห็นนะครับว่าพระเยซูทอดพระเนตรและพระองค์ทรงเห็นอะไรนะครับและในเช้าวันนี้อีกสามคริสตจักรนะครับที่ พระเยซูคริสต์เจ้าทรงทอดพระเนตรดู และก็อยากจะให้เป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงทอดพระเนตรดูและมองเข้ามาเห็นในคริสตจักรเมืองกาญจนบุรีของเราด้วยว่าคริสตจักรเมืองกาญจนบุรีของเราเป็นอย่างไรบ้างผู้เชื่อที่อยู่ในกาญจนบุรีหรือผู้เชื่อที่อยู่ใน ประเทศไทยเป็นอย่างไรนะครับและรวมถึงชีวิตส่วนตัวของเราด้วยเช่นเดียวกันเราแต่ละคนก็เป็นคริสตจักรของพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับไม่เพียงแต่ภายนอกเท่านั้นแต่พระองค์ทรงเห็นนะครับชีวิตของเรานะขอพระเจ้าช่วยที่เราจะมีหูที่จะไวต่อเสียงของพระเจ้านะครับนี่เป็นจดหมายนะครับไปถึงคริสตจักรทั้งเจ็ดนะครับของพระเยซูคริสต์เจ้านั่นหมายถึงคริสตจักรโดยรวมทั้งหมดนะครับที่พระเจ้ามีสารที่จะไปถึงคนของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน ในเช้าวันนี้นะครับขอพระวิญญาณของพระเจ้าที่จะสอนเรานะครับผมได้สังเกตเห็นนะครับในพระวจนะของพระเจ้ามีอยู่ สองประโยคที่เห็นอยู่นะครับในทุกคริสตจักรนั่นก็คือประโยคแรกนะคือ ประโยคที่บอกว่า นะครับเรารู้จักนะครับ พระเจ้าทรงรู้จักเรา พระเจ้าทรงรู้จักคริสตจักรเมืองกาญจนบุรีพระเจ้าทรงรู้จักพี่น้องแต่ละคนว่าเราเป็นอย่างไรพระองค์ทรงทอดพระเนตรพระองค์ทรงเห็นอยู่ อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับนั่นคือสิ่งที่นะครับเราได้เห็นจากพระวจนะของพระเจ้าและนะครับอีกข้อความหนึ่งนะครับที่เห็นในพระธรรมวิวรณ์นะครับบทที่สองบทที่สามนี้ก็พูดถึงนะครับ ข้อความที่บอกว่าใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย ใครมีหูแน่นอนที่สุดนะครับทุกคนมีหูแต่นะครับใครเล่าจะได้ยินเสียงของพระวิญญาณของพระเจ้าที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้ากำลังพูดกับคนของพระองค์ พี่น้องขอพระเจ้าช่วยนะครับเปิดตาใจของเราเปิดหูของเราที่เราจะได้ยินเสียงของพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องอย่าให้มีสิ่งสิ่งใดมาทำให้หูของเราตึงไปนะครับทำให้เราไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้าที่พระเจ้าต้องการจะพูดกับเราพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับเข้ามาในใจของเราแล้วก็พูดบางอย่างในจิตใจของเรานะครับแล้วก็เพื่อตักเตือนนะครับเรานะเพื่อนำชีวิตของเราไปในทางที่ถูกต้องนะหันชีวิตของเราจากความบาปจากความตายไปสู่ชีวิตนะครับนี่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าพระเจ้าเตือนเรานะครับไม่ใช่เพราะพระเจ้าเกลียดชังเราแต่เพราะพระองค์ทรงรักเราอาเมนไหมครับพี่น้องเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยที่เราจะมีหูที่ดีนะครับที่จะฟังเสียงของพระเจ้าอย่างชัดเจนนะครับที่เราจะรู้ว่าพระเจ้าเตือนเราด้วยความรักของพระองค์และให้เราเปิดใจของเราน้อมรับพระวจนะของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเรานะครับเช้าวันนี้นะครับในบทที่สามนั้นพูดถึงคริสตจักรที่เมืองซาดิสนะครับ เป็นนะครับแห่งแรกที่เมืองซาดิสนะครับก็มีลักษณะอย่างหนึ่งนะครับ ที่ปรากฏอยู่ในข้อที่หนึ่งนั้นนะครับตอนท้ายบอกว่านะ พระองค์ผู้ทรงมีพระวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้านั่นก็เล็งถึงพระเยซูคริสต์เจ้านะครับที่พระองค์ทรงเต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าและมีดาวเจ็ดดวงนั้นตรัสดังนี้นะครับพระองค์ก็ตรัสมีถ้อยคำบอกว่าเรารู้จักความประพฤติของเจ้า คือเจ้าได้ชื่อว่ามีชีวิตอยู่แต่ว่าเจ้าตายแล้ว เราได้ชื่อว่ามีชีวิตอยู่แต่เจ้าตายแล้ว พระเจ้าไม่ได้มองเห็นแต่เพียงภายนอกเท่านั้นแต่พระองค์ทรงเห็นภายในของเรานะครับว่าเป็นอย่างไรบางทีคนอาจจะเห็นว่าโอ้เราเป็นนะครับภายนอกเป็นอย่างนี้นะครับดูเหมือนมีชีวิตชีวานะครับแต่ภายในของเรา เป็นอย่างไรขอพระเจ้าช่วยที่ เราจะมีโอกาสได้มองเห็นตัวเองอย่างถูกต้องด้วยเช่นเดียวกันภายในใจของเราเป็นยังไงภายในใจของเรานะครับว่างเปล่านะครับเหมือนกับกิ่งไม้ที่แห้งนะครับต้นไม้ที่เหี่ยวเฉานะครับเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าในชีวิตของเราพี่น้องที่รักขอพระเจ้าช่วยเราจะไม่เป็นเพียงแต่เปลือกภายนอกอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับที่ดูเหมือนดีนะครับเราพยายามที่จะแต่งหน้าแต่งตานะครับทำทุกอย่างนะภายนอกให้ดูดีแต่ภายในใจของเราเป็นอย่างไรภายในใจของเราขาดสันติสุขขาดความชื่นชมยินดีหรือขาดการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องกับพระเจ้าหรือเปล่านะครับพระวจนะของพระเจ้าก็เตือนแล้วก็บอกในข้อที่สองบอกว่าเจ้าจงตื่นขึ้นและจงเสริมกำลังให้กับส่วนที่เหลืออยู่ซึ่งจวนจะตายแล้วนั้น ยังมีความหวังอยู่นะครับอาจจะเป็นส่วนน้อยที่มันดูเหมือนจะลิบหลีแล้วนะครับพระเจ้าบอกให้เรานะครับตื่นขึ้น นะพี่น้องบอกกับตัวเองนะครับตื่นตัวเองนะครับที่เราจะตื่นขึ้นอาเมนไหมครับพี่น้องเราจะไม่หลับไหลนะครับเราจะนะให้พระเจ้านะครับเข้ามานะครับแล้วก็ปลุกชีวิตของเราเราชีวิตของให้เราลุกขึ้นใหม่มีชีวิตกับพระเจ้าใหม่นะมีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้าเพราะพระเจ้าบอกว่าเราไม่พบความประพฤติที่ครบบริบูรณ์ของเจ้า พี่น้อง นะครับ สิ่งที่พระเจ้ามองเห็นนะครับนั่นคือความประพฤติของเราการดำเนินชีวิตของเราเป็นอย่างไรบ้างต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าคนอื่นอาจจะไม่เห็นนะครับเห็นแต่เพียงภายนอกแต่ว่าพระเจ้าทรงเห็นว่าในแต่ละวันแต่ละวันของเราการดำเนินชีวิตของเราเป็นอย่างไรเราได้รักษาชีวิตของเราอย่างถูกต้องต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าหรือไม่ นะครับพระคำของพระเจ้าบอกเหตุฉะนั้นเจ้าจงระลึกว่าเจ้าได้รับและได้ยินอะไร และจงถือรักษาและจงกลับใจใหม่ พี่น้องนะขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะไวในการฟังเสียงของพระเจ้าเมื่อเราได้ยินเสียงของพระเจ้าพระเจ้าพูดอะไรกับเราผ่านพระวจนะของพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์ก็ดีผ่านคำเทศนาก็ดีนะครับผ่านการใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าพระเจ้ากำลังพูดอะไรกับเราแล้วเราได้ประพฤติปฏิบัติเราได้ถือรักษาเราได้กลับใจหรือไม่เมื่อพระเจ้าเตือนเรา พี่น้องที่รักนะครับไม่เพียงแต่ได้ยินเสียงเท่านั้นแต่เราจำเป็นจะต้องกลับใจใหม่เราจำเป็นจะต้องถือรักษาทำตามพระวจนะของพระเจ้านี่คือสิ่งที่พระองค์นะเตือนเราในเช้านี้ผ่านคริสตจักรเมืองซาดิสด้วยเช่นเดียวกัน เพราะถ้าเจ้าไม่ตื่นขึ้น เราจะมาเหมือนอย่างขโมยและเจ้าจะไม่รู้ว่าเรามาหาเจ้าชั่วโมงไหน พี่น้องในเวลาที่เรากำลังหลับไหลในเวลาที่เรากำลังลุ่มหลงในกำลังในเวลาที่เรากำลังหลงเจินไปนะครับจิตใจของเราฟุ้งซ่านไปนะครับให้ความบาปครอบงำความโลภเข้ามาครอบงำชีวิตของเราพี่น้องพระเจ้าจะมาเหมือนอย่างขโมยและเราไม่รู้ว่านะครับเวลานั้นจะเป็นเมื่อไหร่นะครับและ พระเจ้าบอกว่านะครับ แต่เจ้าก็ยังมีสองสามคนในคริสตจักรที่เมืองซาดิสนั้นก็ยังมีสองสามคนซึ่งเป็นคนส่วนน้อยนะครับอยู่ไม่มากที่ไม่ได้ทำให้เสื้อผ้าของตนเป็นมลทิน นะฮะการ เสื้อผ้าเล็งถึงการดำเนินชีวิตนะครับพระเจ้าให้เรานะครับ สวมเสื้อผ้าที่ขาวสะอาดนะครับนี่เป็นความหมายในพระคัมภีร์การดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์นะครับต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าพระเจ้าอยากจะให้เราใส่ชุดสีขาวอาเมนไหมครับพี่น้องปราศจากความบาปปราศจากมลทินให้สิ่งเหล่านี้มันนะห่างไกลจากชีวิตของเราเพราะว่าถ้าเรานะครับดำเนินนะครับไปนะครับกับพระเจ้าสวมชุดสีขาวในการดำเนินชีวิตของเราเขาก็เป็นคนที่คู่ควรนะครับและเช่นเดียวกันนะคนที่ชนะก็จะสวมเสื้อสีขาวและเราจะไม่ลบชื่อของเขาออกจากหนังสือแห่งชีวิต หนังสือแห่งชีวิตเป็นหนังสือนะครับที่จดบันทึกชื่อนะครับของผู้ที่นะครับมีชื่อในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าเป็นเหมือนกับทะเบียนบ้านในสวรรค์พระองค์ทรงจดชื่อของเรานะเรามีชื่อในทะเบียนบ้านในสวรรค์อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับพระองค์ปรารถนาให้เรารักษานะครับชีวิตของเรานะครับดำเนินชีวิตในทางที่บริสุทธิ์และพระองค์จะไม่ลบชื่อนะของเราออกจากหนังสือเล่มนั้นนะเราจะรับรองชื่อของเขา พี่น้องที่รักนี่ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าก็เตือนเรานะครับให้เรานะครับตื่นขึ้นอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับถ้ามีความบาปอยู่ในชีวิตของเรานะให้เรารีบที่จะสะสางแล้วก็จัดการดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องของพระเจ้านี่เป็นถ้อยคำที่มาถึงคริสตจักรที่เมืองซาดิสนะครับที่นะดูภายนอกนะดูเหมือนมีชีวิตชีวานะมีชีวิตนะดูดีแต่ภายในนั้นนะขาดชีวิตและเป็นเหมือนคนที่ตายแล้ว มาถึงคริสตจักรนะครับที่สองที่ในในเช้าวันนี้เราเห็นจากพระธรรมวิวรณ์บทที่สามนั้นก็คือคริสตจักรที่เมืองฟิลาเดลเฟีย นะครับคริสตจักรที่เมืองฟิลาเดลเฟียนะครับที่นั่น ก็นะมีการสำแดงของพระเจ้ามาถึงคริสตจักรที่เมืองฟิลาเดลเฟียว่าพระองค์ผู้บริสุทธิ์ ผู้ทรงสัตย์จริง พี่น้องที่รักพระลักษณะของพระเจ้านะครับที่สำแดงให้แก่เราได้เห็นในที่นี้พระองค์เป็นพระเจ้าผู้บริสุทธิ์และพระองค์ เป็นความจริงนะครับพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นสัจจะและสัจจะจะทำให้เราเป็นไทมีอิสรภาพมีเสรีภาพอย่างแท้จริงนะพระองค์นะเกลียดชังนะการหลอกลวงนะการมุสานี่คือพระลักษณะของพระเจ้าและพระองค์ทรงมีลูกกุญแจของดาวิดผู้ทรงเปิดแล้วจะไม่มีใครปิดได้ พระองค์ทรงมีกุญแจนะครับแห่งแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้านะครับมีกุญแจนะครับแห่งบึงไฟนรกด้วยเช่นเดียวกันนะครับพระองค์เปิดแล้วนะครับประตูแห่งความรอดเปิดในช่วงเวลานี้เป็นประตูเป็นช่วงเวลาที่ประตูเปิดอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับพระองค์ปรารถนาให้คนทุกคนนะครับเข้ามานะสู่ประตูแห่งความรอดนี้พ้นจากการถูกพิพากษาลงโทษการที่พระองค์ยังไม่เสด็จมาในเวลานี้พระองค์ยังเปิดประตูของพระองค์นะเช่นเดียวกันกับประตูของเรือของโนอาห์ที่พระเจ้าบอกให้โนอาห์ต่อเรือนะครับต่อนาวาขนาดใหญ่เพื่อที่จะให้ผู้คนนั้นได้มีโอกาสได้เข้าไปในเรือนั้นพระองค์ไม่ทรงประสงค์ให้ใครสักคนหนึ่งต้องพินาศเลยนั้นด้วยเหตุนี้พระเจ้าก็ให้เวลากับโนอาห์ในการต่อเรือใหญ่นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ประกาศกับผู้คนให้กลับใจใหม่และมีโอกาสได้เข้าไปในเรือนั้น แต่ว่าน่าเสียดายที่ไม่มีใครฟังไม่มีใครได้ยินเสียงของพระเจ้าที่พูดผ่านทางโนอาห์นะครับทำให้ไม่มีใครนะครับเข้าไปใน เรือนั้นผ่านทางประตูแห่งความรอดนั้นนะครับน่าเสียดายที่มีแต่เพียงครอบครัวของโนอาห์เท่านั้นที่เข้าไปในเรือนะครับและเมื่อพระองค์ทรงปิดแล้วนะครับก็จะไม่มีใครเปิดได้ เมื่อถึงเวลาพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ปิดประตูเรือของโนอาห์ และพระองค์ก็จะเป็นผู้ที่ปิดประตูนะครับเรียกว่าหมดเวลานะครับของประตูแห่งความรอดแล้วต่อไปนี้จะเป็นการนะเวลาแห่งการพิพากษาการลงโทษจะมาถึงนะครับจะมีเวลานะครับถ้าเป็นเกมกีฬาก็จะเรียกว่าหมดเวลาการแข่งขันแล้วหมดโอกาสที่จะทำประตูหมดโอกาสที่จะทำอะไรแล้วนะครับนี่คือนะเวลาของพระเจ้านะครับก็มาถึงนะการพิพากษาก็จะมาถึงนะการพิพากษากุญแจการพิพากษาก็อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่เวลานี้ยังเป็นเวลาแห่งความรอดอาเมนไหมครับพี่น้องเราจะมีโอกาสได้นำผู้คนมารู้จักพระเจ้าเข้าไปในประตูแห่งความรอดนี้แต่เมื่อ หมดเวลาแล้วเมื่อพระเจ้าปิดประตูแล้วนะครับนั่นก็จะไม่มีโอกาสอีกนะขอพระเจ้าช่วยที่เราจะใช้เวลาที่พระเจ้าประทานให้แก่เรานะครับอย่างเต็มที่ในการที่เราเองแล้วก็ครอบครัวนะครับและคนที่เรารักนะครับผู้คนที่อยู่รอบข้างเราที่เรารักนะฮะเราจะนำเขามาเข้าสู่ประตูของพระเจ้านี้ด้วยกัน พระเจ้าพระองค์ทรงบอกว่าอีกครั้งหนึ่งเรารู้จักความประพฤติของเจ้า รู้จักการดำเนินชีวิตของเราการประพฤติของเราเป็นอย่างไร นะครับแม้ว่านะครับในคริสตจักรที่เมืองฟิลาเดลเฟียพระเจ้าทรงเห็นเขานะครับ ว่านะพระเจ้าทรงเปิดประตูที่เปิดไว้ตรงหน้าประตูนี้ไม่มีใครสามารถปิดได้และพระเยซูทรงรู้ว่าเขามีกำลังเพียงเล็กน้อยเท่านั้นคริสตจักรที่เมืองฟิลาเดลเฟียนะครับอาจจะเป็นคนกลุ่มน้อยนะครับหรือว่าอาจจะไม่มี power ไม่มี อะไรมากมายนักนะครับเขาอาจจะไม่มีการศึกษาไม่มีความรู้อะไรมากนะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้มีฐานะอะไรมากนะครับนั่นเป็นกำลังเพียงเล็กน้อยนะครับแต่ว่านะครับเขาก็ยังถือรักษาคำของ พระเจ้า พี่น้องที่รักไม่สำคัญว่าเราจะเป็นคนที่มีอะไรมากนะครับมีความรู้มากหรือเปล่านะครับหรือว่ามีกำลังนะครับมีพลังในมีเงินมากนะสิ่งนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญในสายพระเนตรของพระเจ้าแต่พระเจ้าทรงเห็นว่าคริสตจักรที่เมืองฟิลาเดลเฟียเป็นคริสตจักรที่แม้จะมีกำลังน้อยแต่เขาก็ยังถือรักษาถ้อยคำของพระเจ้าและไม่ได้ปฏิเสธพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเขายืนหยัดในความเชื่อแม้ว่าจะถูกข่มเหงแม้ว่าจะเป็นคนที่ดูเหมือนเล็กน้อยในสังคมแต่นะครับเขาก็ยืนยืนหยัดนะครับในความเชื่อนั้นนะครับเขาถูกข่มเหงโดยพวกนะฮะธรรมศาลาของซาตานนะครับพวกถือศาสนานะครับเก่าหรือว่าความเชื่อเดิมนั้นก็ข่มเหงเขา พี่น้องเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับพี่น้องในเวลานี้อาจจะเป็นดูเหมือนว่าเราเป็นคนที่เล็กน้อยนะครับแล้วก็ไม่มีความรู้ไม่มีอะไรแต่เราก็ยังตัดสินใจที่จะเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าเราอาจจะถูกข่มเหงนะครับจากความเชื่อเดิมจากคนที่ไม่เข้าใจและเขาก็ข่มเหงเรานะพระเจ้าทรงบอกว่าพระองค์ทรงรู้จักความประพฤติของเรานะครับและนะพระองค์ก็ทรงบอกว่าพระองค์จะทำให้เขาเหล่านั้นนะมากราบลงแทบเท้านั่นหมายถึงพระเจ้าจะทรงโปรดที่จะยกชูนะครับคนของพระเจ้าแม้เพียงเป็นผู้เล็กน้อยเท่านั้นแต่พระเจ้าจะยกชูขึ้นและให้เขารู้ว่าเรารักเจ้า พระเจ้าทรงรักเราเห็นไหมครับพี่น้องและพระองค์จะทำให้นะคนอื่นได้เห็นนะครับการอวยพรของพระเจ้าความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราเราเป็นคนพิเศษของพระเจ้า พี่น้องแม้ว่าเราจะดูเล็กน้อยแต่เราเป็นคนพิเศษอาเมนไหมครับพี่น้องพี่น้องนะพระเจ้าเห็นเราอย่างนั้นพระองค์มองเราอย่างนั้นนะเพราะว่าเราถือรักษาถ้อยคำของพระองค์นะคือมีความทรหดอดทนนะครับและพระเจ้าจะทรงโปรดเฝ้ารักษาเราให้พ้นจากการ จากช่วงเวลาแห่งการทดลอง พระคำของพระเจ้ากำลังบอกเรานะพระองค์จะช่วยเรา อาเมนไหมครับพี่น้องเวลาแห่งการทดลองที่เรากำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้พระองค์จะช่วยเราสามารถทำให้เรานะผ่านการทดลองนี้ไปได้นี่คือพระพรของพระเจ้าการปกป้องของพระเจ้าที่จะมาถึงคนของพระองค์นะครับเพราะว่าการทดลองนี้ก็จะมาถึงคนทั้งโลกนะครับเพื่อที่จะทดลองคนนะทุกคน พี่น้องพระเจ้ากำลังหนุนใจว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นไม่เพียงแต่กับเราคนเดียวเท่านั้น บางครั้งก็อาจจะนะครับคิดว่าเราคนเดียวแหละที่เผชิญกับปัญหาเราคนเดียวที่มีปัญหาหรือเปล่าทำไมดูเหมือนว่าเรายากลำบากนะครับเราต้องเผชิญอะไรลำพังคนเดียวแต่พี่น้องที่รักมีหลายคนทั่วโลกก็กำลังเผชิญสถานการณ์นี้เช่นเดียวกันกับเราเห็นไหมครับพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นอย่า ท้อใจนะครับแต่พระเจ้ากำลังหนุนใจเรานะครับให้เรานะครับลุกขึ้นไปด้วยกัน พระองค์ทรงปกป้องเราพระองค์จะนำเราให้ผ่านพ้นไปได้นะครับและพระองค์บอกว่าเราจะมาโดยเร็ว และพระเจ้าบอกว่าจงยึดมั่นในสิ่งที่เจ้ามี พี่น้องในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเรานะครับพระเจ้าทรงเห็นนะครับความเชื่อของเราแม้ว่าเรามีกำลังเล็กน้อยแต่เราก็มีความทรหดอดทนแล้วก็ถือรักษาเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้านะอย่างนะเต็มที่เต็มกำลังพี่น้องที่รักพระเจ้าบอกจงยึดมั่นไว้จงรักษาไว้อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับอย่าหวั่นไหวนะอย่าให้สถานการณ์ทำให้สั่นคลอนไปนะครับเพื่อจะไม่มี ให้ใครชิงเอามงกุฎของเจ้าไปได้ พระเจ้ากำลังเตรียมบำเหน็จรางวัลมงกุฎนะครับที่พระองค์จะทรงสวมให้กับนะคนของพระเจ้าที่มีชัยชนะนักกีฬาในสมัยก่อนพี่น้องคิดถึงนักกีฬาโอลิมปิกนะครับสมัยก่อนก็จะทำมงกุฎที่เป็นนะครับใบไม้นะครับนะเป็นเหมือนเถาวัลย์นะครับพันอยู่แล้วก็มีใบไม้ซึ่งมันนะครับมีความสวยงามในแสดงถึงความชื่นชมยินดีในชัยชนะในช่วงเวลานั้นแต่มันก็อยู่เพียงชั่วคราวบำเหน็จรางวัลในโลกนี้ก็อยู่เพียงชั่วคราวแต่มงกุฎของพระเจ้านั้นจะอยู่ถาวรนิรันดร์ อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับและพระองค์จะตั้งเขาให้เป็นเสาหลักอยู่ในพระวิหารของพระเจ้าเขาจะไม่ออกไปจากวิหารนะไม่ออกไปจากการทรงสถิตของพระเจ้าเลยนะครับจะมีชื่อของพระนามนะครับชื่อของพระเจ้านะครับประทับอยู่ที่นะครับตัวของเขานะครับและเขามีบ้านของเขานะครับคือสวรรค์นั้นนะหรือเยรูซาเล็มใหม่นะครับนั่นเป็นชื่อเรียกนะครับเป็นสวรรค์ที่พระเจ้าทรงโปรดจะเตรียมไว้และพระองค์จะทรงนะครับจดชื่อของเรานะชื่อใหม่นะครับลักษณะชีวิตใหม่ของเราไว้ในหนังสือแห่งชีวิตของพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันพี่น้องขอพระเจ้าพูดกับเราในเช้าวันนี้ผ่านคริสตจักรฟิลาเดลเฟียอาเมนไหมครับพี่น้องถ้าพี่น้องกำลังอยู่ในความยากลำบากและดูเหมือนเป็นคนที่กำลังน้อยพี่น้องพระเจ้าทรงรู้ทรงเห็น นะครับและคริสตจักรที่สามในเช้าวันนี้ก็พูดถึงคริสตจักรลาโอดิเซียคริสตจักรลาโอดิเซียเป็นคริสตจักรที่ค่อนข้างที่จะ มั่งคั่งนะครับแล้วก็ร่ำรวยนะครับแล้วก็เป็น อยู่ในเมืองที่ เต็มไปด้วยธุรกิจการค้าต่างๆนะครับมีชื่อเสียงในเรื่องของการผลิตเสื้อผ้านะแล้วก็ มีชื่อเสียงในเรื่องของการ ทำยานะครับมีมียา ที่ดีนะครับจะซื้อยาที่รักษาตาก็มาซื้อที่เมืองลาวดิเซียที่นี่นะครับและที่เมืองลาวดิเซียนี้นะครับก็ มีระบบนะครับ ประปานะครับที่ต่อท่อยาวมาจากนะครับที่ที่หนึ่งนะครับที่เป็นเหมือนกับน้ำพุร้อนนะครับแล้วก็มี ท่อต่อมาเข้ามาในเมืองนะครับที่นั่น เขาแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ระบบต่างๆของเมืองก็ เป็นอย่างดีแต่สิ่งที่พระเจ้าทรงพูดถึงคริสตจักรที่นี่เป็นอย่างไรนะครับพระเจ้านะครับพระองค์ผู้ทรงเป็นพระอาเมนนะครับอาเมนแปลว่าเป็นจริงดังนั้นนะครับพระเจ้าผู้ทรงสัตย์จริงนะทรงเป็นพยานที่ซื่อสัตย์ทรงเป็นต้นกำเนิดของสิ่งสารพัดตรัสดังนี้ว่าเรารู้จักความประพฤติของเจ้า พระเจ้าทอดพระเนตรและทรงเห็นการประพฤติของเรานะว่าเป็นอย่างไรเจ้าไม่เย็นและไม่ร้อน เราอยากจะให้เจ้าเย็นหรือร้อนเพราะว่าเจ้าเป็นแต่อุ่นๆไม่ร้อนและไม่เย็น เราจะคายเจ้าออกจากปากของเรา นี่เป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเห็นและพระองค์ก็ใช้นะเรื่องของน้ำร้อนนะครับที่ต่อท่อมานะครับและเข้ามาในเมืองลาวดิเซียนะครับมันผ่านระยะเวลา ระยะทางที่ไกลพอสมควรเมื่อมาถึงในเมืองนะครับก็ปรากฏน้ำนั้นก็ไม่ร้อนแล้วนะครับเป็นแต่น้ำอุ่นเฉยๆนะครับซึ่งนำมา ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้นะครับพระคำของพระเจ้าก็พูดถึงนะครับว่าคริสตจักรที่นั่นก็เป็นอย่างนั้นนะครับเป็นแต่อุ่นๆไม่ร้อนไม่เย็นนะครับไม่ ชัดเจนกับพระเจ้านะครับเรียกว่ากลืนนะถูกกลืนไปกับกระแสของสังคมของโลกนี้นะดูไม่ออกเลยว่านะเขาเป็นคริสเตียนเขาเชื่ออะไรกันแน่ไม่มีหลักแนวความเชื่อที่ชัดเจนนะครับไหลไปไหลมาตามกระแสของสังคมนะครับนี่ก็เป็นลักษณะของนะ คริสเตียนที่นั่นนะครับที่เมืองลาวดิเซียเป็นแต่อุ่นๆพระเจ้าบอกว่าเราจะคายเจ้านะออกจากปากของเรา นะครับ มัน ใช้ดื่มกินไม่ได้มาถ้าเปรียบเทียบมาชงเป็นชาชงเป็นกาแฟนะมันแค่อุ่นๆมันมันไม่อร่อยนะครับไม่มีรสชาติที่ดีจะเป็นกาแฟร้อนก็ไม่ใช่จะเป็นกาแฟเย็นก็ไม่ใช่แล้วมันก็เป็นแค่อุ่นๆเอ๊ะมันยังไงกันนะครับมันมัน ไม่ได้รสชาติที่ถูกต้องนะครับและนี่คือสิ่งที่พระเจ้าก็บอกเราจะคายเจ้าออกจากปากนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับพระเจ้าก็ไม่ปรารถนาที่จะให้เราเป็นอย่างนั้นนะให้เราชัดเจนนะครับในทางของพระเจ้า อย่าเป็นแค่ประนีประนอมออมชอมไปกับโลกและความบาปนะครับและ คำของพระเจ้าก็พูดต่อในข้อสิบเจ็ดบอกพระเจ้าพูดว่าข้าเป็นเศรษฐีข้ารวยแล้วไม่ต้องการสิ่งใดเลยเจ้าไม่รู้ว่าเจ้าเป็นคนน่าสมเพช น่าสังเวชเจ้ายากจนตาบอดและเปลือยกาย ภายนอกดูเหมือนมั่งคั่งร่ำรวยแต่ภายในเป็นอย่างไร พี่น้องพระเจ้ากลับมองเห็นในสิ่งที่ตรงกันข้ามนะครับภายนอกดูสวยงามดูนะครับมีฐานะแต่ว่าภายในพระเจ้าบอกว่าเจ้าเป็นคนยากจนตาบอดและเปลือยกายพระเจ้าแนะนำให้ซื้อทองคำที่หลอมด้วยไฟนะครับเพื่อเจ้าจะได้มั่งมีและให้เสื้อผ้าให้ซื้อเสื้อผ้าสีขาวเพื่อจะได้สวมให้พ้นจากความอับอายที่ต้องเปลือยกาย นั่นหมายว่าในสายพระเนตรของพระเจ้านะครับในฝ่ายวิญญาณนะเขาเป็นคนที่ยากจนนะครับไม่มีเสื้อผ้าที่ ขาวนะครับที่จะสวมใส่ชีวิตของเขาเขานะทำในสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนนะในสายพระเนตรของพระเจ้าความบาปได้ครอบงำชีวิตของเขานะเขาควรจะละอายนะครับอายในสิ่งที่เขาทำอย่างนั้นแต่ว่าดูเหมือนนะครับเขาก็ไม่มีความอายนะครับที่ต้องเปลือยกายนะครับนั่นคือภาพเปรียบเทียบในฝ่ายวิญญาณนะครับเมื่อเราทำบาปเราควรที่จะสำนึกนะครับเราควรที่จะกลับใจใหม่แต่ว่าเหมือนกับเราทำผิดนะหน้าด้านๆไม่กลับใจไม่รู้สึกอะไรนะครับพระเจ้าก็มองเห็นว่าเราเป็นเหมือนกับคนที่เปลือยกายนะครับพระเจ้าแนะนำให้ซื้อยาหยอดตาของเจ้าเพื่อเจ้าจะได้เห็นนะครับเจ้าดูเหมือนมีนะยาที่ดีรักษาตาฝ่ายร่างกายแต่ตาใจนะของเขานะครับต้องการยาที่จะมารักษาเพื่อจะให้เขาเห็นนะครับในสิ่งที่ดีในสิ่งที่ถูกต้องนะครับนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าก็อยากจะเตือนนะครับให้เขานะครับใช้ยานะในฝ่ายวิญญาณนะครับเพื่อตัวของเขาเองเพื่อเขาจะได้เห็นได้อย่างชัดเจน และพระคำของพระเจ้าบอกว่าเรารักใครเราก็ตักเตือนและตีสอน ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเตือนเราที่พระเจ้าตีสอนเราเพราะพระองค์ทรงรักเราอาเมนไหมครับพี่น้องถ้าเราถูกเตือนถ้าเราถูกตีสอนพี่น้องที่รักอย่าให้เรามีความรู้สึกน้อยใจแล้วเราก็ ห่างไปจากพระเจ้าพระเจ้าเตือนเพราะพระเจ้ารักเราอาเมนไหมครับพี่น้องนี่คือสิ่งที่สำคัญที่เราควรจะนะระมัดระวังนะเพราะฉะนั้นจงมีความกระตือรือร้นและกลับใจใหม่ นี่คือสิ่งที่พระองค์ประสงค์นะครับให้เรากลับใจนี่แน่เรายืนเคาะอยู่ที่ประตูถ้าใครได้ยินเสียงของเราและเปิดประตูเราจะเข้าไปหาเขาและจะรับประทานอาหารร่วมกับเขาและเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา พี่น้องในชีวิตของเรานะครับเราให้พระเยซูอยู่นอกประตูนอกห้องของเรานอกบ้านของเราหรือเปล่าหรือนอกการสามัคคีธรรมของเราเราทำอะไรเราก็ทำตามใจของเราเองแต่ปราศจากพระเยซูคริสต์เจ้าเราอ้างว่าเรานมัสการพระเจ้าแต่ไม่มีพระเจ้าอยู่ในการนมัสการนะเหมือนกับการฉลองคริสต์มาสที่ไม่มีพระเยซูนะครับหลายคนก็ฉลองคริสต์มาสอย่างนั้นนะหลายคนก็นมัสการพระเจ้าอย่างนั้นนะในชีวิตของเราเราบอกว่าเราเชื่อพระเจ้าแต่เราไม่ได้ให้พระองค์เข้ามาในชีวิตของเราหรือเปล่าแต่พระองค์บอกว่านะครับพระองค์ยืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าผู้ใดได้ยินเสียงของพระองค์และเปิดประตูพระองค์จะเข้ามาและร่วมสามัคคีธรรมกับเราอาเมนนะครับพี่น้องเราต้องการพระองค์ในชีวิตของเรานะครับคนที่ชนะนะพระองค์จะให้เรานั่งบนบัลลังก์นะครับเหมือนกับที่พระเยซูมีชัยชนะแล้วแล้วก็ได้นั่งกับพระบิดานะครับใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณได้ตรัสกับคริสตจักรทั้งหลายขอพระเจ้าพูดกับพี่น้องทุกท่านนะครับในเช้าวันนี้ผ่านการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าส่วนตัวของพี่น้องต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ